สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โมบางกรวยค่ะ วันนี้แอดมินได้แหวนชาตรีนะคะ เข้ามา 3 วงนะคะ ชุดก่อนนะคะที่ได้เข้ามาก็ปิดหมดไปแล้วนะคะ มีพี่ๆปิดหมดไปแล้ว วันนี้ได้เข้ามา 3 วง 3 วงนี้นะคะ จะมีวงใหญ่ 1 วง แล้วก็วงเล็ก 2 วงค่ะ วงใหญ่นะคะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ 2.2 เซนนะคะ หรือ 22 มิล วงเล็กนะคะก็ 1.8 เซนหรือ 18 มิลนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเช่าบูชาสามารถสอบถามได้ค่ะ แหวนชาตรีนะคะจะเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อสำริดนะคะเนี่ยค่ะ จะสวยเดิมเลยนะคะ เจ้าของเก่าเช่าเก็บค่ะ อันนี้ก็ได้เจ้าของเดิมมานะคะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะจะมีวัดหูช้างนะคะ แล้วเขาก็จะปั๊มยันนะคะ ของวัดหูช้าง แหวนชาตรีเนื้อนี้ก็จะเดิมๆเลยนะคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นขนาดวงใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดประมาณ 22 มิลนะคะ ไม่ได้เข้ามาบ่อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะประมาณ 20 มิลนะคะเนี่ยค่ะ วงใหญ่นะคะ พี่ๆท่านใดที่มองหาวงใหญ่ๆอยู่ก็วงนี้เลยค่ะ ได้เข้ามาวงเดียวนะคะ ขนาดแบบนิ้วผู้ชายนะคะ ส่วนวงนี้นะคะจะเป็น 1.8 เซนนะคะ หรือ 18 มิล ก็ถ้า พี่ผู้ชายนะคะใส่ไม่ได้ก็นำไปเลี่ยมนะคะ เลี่ยมสามารถเลี่ยมอาราธนาขึ้นคอได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นแหวนชาตรีก็เด่นด้านชาตรีคงกระพันนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะนี่นะคะ สวยเดิมนะคะ ทั้ง 3 วงเลยค่ะเนี่ยค่ะ ไม่ได้ผ่านการใช้นะคะ เจ้าของเก่าเช่าเก็บค่ะ รุ่นนี้นะคะถ้าประมาณปีนะคะแอดมินประมาณให้นะคะ ประมาณปี 54 หรือ 55 นะคะ ที่ออก ตอนนั้นแอดมินก็เข้าไปไม่ทันนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่พอจะทราบนะคะ ปีการสร้างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ จะขอบพระคุณมากค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อสำริดนะคะ สวยเดิมค่ะ ได้เข้ามา 3 วงนะคะ ท่านใดที่สนใจเช่าบูชาค่ะ สามารถสอบถามแอดมินได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0969709842 นะคะ แหวนชาตรีหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ